สวัสดีครับวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงไมค์ไร้สายยอดนิยมของเหล่า Production House จากแบรนด์ Sennheiser โดยแบรนด์ Sennheiser นะครับเป็นแบรนด์สัญชาติเยอรมันก่อตั้งตั้งแต่คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า นะครับมีชื่อเสียงได้รับรางวัลมากมายทางด้านเทคโนโลยี จึงไม่แปลกใจเลยว่าทำไมหลายคนถึงมั่นใจและเลือกใช้แบรนด์ Sennheiser ครับกลับมาที่ ไมค์ Wireless ของเรานะครับ ตัวนี้ถูกพัฒนามาถึง Generation ที่ สี่ แล้ว หรือที่เราเรียกกันติดปากว่า จี สี่ นะครับ ได้มีการปรับปรุงทางด้านเสียง การรับส่งสัญญาณที่ดีขึ้น และตัว ไมค์ Wireless ตัวนี้เป็นลักษณะ หนึ่ง ตัวรับและ หนึ่ง ตัวส่ง โดยตัวที่จะนำมารีวิววันนี้นะครับ จะแตกต่างจากเซตของ Sennheiser อี ดับเบิลยู หนึ่งหนึ่งสอง พี จี สี่ นะครับ ซึ่งตัวรับนี้นะครับจะมาในซีรีส์ของ ไอ อี เอ็ม โดยมีปุ่มปรับระดับเสียงอยู่บริเวณด้านบน เราสามารถปรับระดับเสียงโดยที่ไม่ต้องเข้าไปปรับในกล้องให้วุ่นวาย และยังทำหน้าที่เปิดปิดเจ้าตัวรับนี้ได้อีกด้วยในส่วนของแบตเตอรี่นะครับเราใช้แบต เอ เอ ทั้งหมด สี่ ก้อนนะครับแบ่งเป็นตัวรับ สอง ก้อน และตัวส่งอีก สอง ก้อนนะครับน้ำหนักรวมถ่านแล้วนะครับตัวรับหนักอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กรัม และตัวส่งอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ กรัม ในส่วนของขนาดนะครับตัวรับและตัวส่งนะครับมีขนาดที่เท่าเท่ากันเลยนะครับอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง ฝ่ามือผมเอง นี่วัสดุหลักของตัวเครื่องนะครับเป็นโลหะชนิดแข็งนะครับมีบริเวณแค่ด้านหน้านะครับที่เป็นพลาสติก ของรางใส่ถ่าน ต่อไปนะครับเราจะมาดูในส่วนของการตั้งค่ากันบ้างนะครับเราจะเริ่มจากการเปิดเครื่องก่อนนะครับโอเคครับตอนนี้นะครับเราเปิดมาที่หน้าจอหลักนะครับบริเวณซ้ายสุดนี้นะครับจะเป็นบาร์บอก status ของคลื่นสัญญาณนะครับว่ามีความเข้มข้นมากหรือน้อยนะครับบาร์ต่อไปนะครับจะเป็นเรื่องความดังของเสียงที่นำส่งเข้ามานะครับซึ่งตอนนี้ผมยังไม่ได้เสียบไมโครโฟนมันก็เลยมองว่าไม่เห็นว่ามีเสียงเข้านะครับบริเวณด้านบนนี้นะครับจะมีตัวเลขที่บอกว่าเราใช้คลื่นสัญญาณไหนอยู่ ตรงนี้นะครับจะเป็น status ของแบตเตอรี่และไฟด้านขวาสุดนี้นะครับจะเป็นไฟบอกสถานะการทำงานโอเคครับต่อไปเราจะมาทำการลองเปิดเครื่องแล้วก็เข้าไป setup เมนูกันข้างในกันดีกว่าโอเคครับตอน setup นะครับ เราเริ่มจากการกดเซตหนึ่งครั้งนะครับเราเจอเมนูแรกเลยนะครับ Squelch เรากลับไปที่หน้าแรกเมื่อสักครู่นี้ก่อนนะครับอ่าเราจะเห็นตรงบาร์นี้ดูเหมือนจะไม่มีอะไรแต่สังเกตมันจะมีจุดๆเล็กๆอยู่ตรงนี้สองจุดนะครับเราจะลองทำการปรับ Squelch ให้เป็นสูงสุดของมันนะครับก็คือ ยี่สิบห้า ดี บี เมื่อเรากดเซตหนึ่งครั้งมันจะมีคำว่า store นะครับสังเกตว่าเมื่อเรากด Squelch นะครับจะมีจุดๆๆบริเวณของแถบของ อาร์ เอฟ เกิดขึ้นนะครับ ตอนนี้นะครับเราปิดตัวส่งอยู่นะครับพอเราปิดตัวส่งมันก็เลยไม่มีสัญญาณเข้ามาในฝั่งของตัวรับเมื่อเราทำการเปิดนะครับพอสัญญาณเข้ามาในฝั่งของตัวรับแล้วทะลุเกิน squelch ที่เรากำหนดไว้ไมค์ก็จะทำการเปิดทันที ในเช่นเดียวกันครับถ้าเกิดสัญญาณไมค์ที่เราเปิดแล้วคลื่นสัญญาณน้อยไม่เกินขีด squelch ไมค์ก็จะไม่ทำงานนะครับค่าเริ่มต้นเราจึงควรเปิด squelch ที่ต่ำที่สุดเพื่อให้รับสัญญาณไมค์ขณะที่สัญญาณยังอ่อนก็ยังสามารถรับได้อยู่นะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเมนูถัดไปนะครับคือ Easy Setup นะครับกดเซตหนึ่งครั้งนะครับ Easy Setup เป็นการตั้งค่าแบบง่ายๆโดยการที่เราจะทำการสแกนหาคลื่นใหม่นะครับโดยเริ่มต้นจากการ Reset List เดิมก่อนนะครับกดหนึ่งครั้งอ่า Reset นะครับ หลังจากเรา Reset เสร็จแล้วเราทำการสแกนใหม่ กด Scan New List ทำไมเราต้องสแกนคลื่นใหม่นะครับ ทุกครั้งเวลาเราเริ่มต้นทำงาน ไม่ว่าจะไปที่ไหนเองก็ตามนะครับ เราต้องทำการสแกนใหม่ทุกครั้ง เพราะว่าในพื้นที่นั้นๆ เราไม่รู้เลยว่าเราจะเจอคลื่นใดบ้างที่จะมาทับซ้อนกับการใช้งานของไมโครโฟน wireless ของเรานะครับเราก็ทำการสแกนเพื่อให้หาก่อนว่ามีช่องว่างอยู่เท่าไหร่ เราสามารถใช้ช่องไหนได้บ้างนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่ง โอเคครับ เมื่อสแกนเสร็จแล้วนะครับ เราจะเห็นว่าจะมี blank เกิดขึ้นนะครับ ในแต่ละ blank จะมีช่องว่างที่อยู่บริเวณเลขด้านล่างนี้นะครับ ว่ามีช่องว่างเท่าไหร่ ผมแนะนำให้เลือกเป็น blank ที่มีช่องว่างเยอะที่สุดนะครับเมื่อสักครู่นี้เราเห็น สิบสาม นะครับ เยอะสุด เดี๋ยวเราลองดูไปเรื่อยๆ เราไล่จากช่องที่หนึ่งเลยก็ได้ครับ blank หนึ่ง blank หนึ่งมี หก มี ห้า นะครับ อันนี้ สิบสี่ อ่ะอ่ะลองดูนะครับไปเรื่อยๆโอเคครับ ตอนนี้ผมเลือกเป็น blank ที่ เก้า นะครับ มีช่องว่างอยู่ทั้งหมด สิบห้า ช่องนะครับ ผมกดเซตหนึ่งครั้ง หลังจากนั้นนะครับ เราทำการเลือกช่องที่อยู่ภายใน blank ที่ เก้า อีกครั้งนะครับ อันนี้ผมทำการเลือกเป็นช่อง แปด นะครับ กดเซตอีกหนึ่งครั้ง โอเค ตอนนี้เราก็จะได้แล้ว หลังจากนั้นเราต้องทำการเซตตัวส่งให้ตรงกับช่องที่เราตั้งเมื่อสักครู่นี้นะครับ Frequency Preset นะครับ จะเป็น Preset ของช่องที่ทาง Sennheiser ตั้งมาให้แล้วนะครับ เราสามารถกดปรับเปลี่ยนช่องต่างๆ ได้ภายในนี้ได้เลย ต่อไปนะครับจะเป็นเมนูตั้งชื่อนะครับ เราสามารถตั้งชื่อให้กับ device ตัวนี้ได้นะครับ มีปรับ balance ได้นะครับ ให้เสียงฝั่งซ้ายและฝั่งขวาดังที่แตกต่างกัน โหมดนะครับ สามารถปรับเป็นโหมดสเตอริโอหรือโหมด mono ได้นะครับ เมนูถัดไปนะครับ High Boost นะครับ เป็นการ boost เสียงย่านความถี่สูงนะครับ ส่งผลทำให้เสียงแหลมขึ้นนะครับ ต่อไปนะครับ Auto Lock นะครับสามารถปรับเป็น Active และ Inactive ได้ ก็คือล็อกปุ่มต่างๆนะครับ ต่อไปเมนู Advanced นะครับ กดเซตหนึ่งครั้งข้างในก็จะมีบอกเวอร์ชันเครื่องนั้นๆนะครับ มีจูน เราสามารถ manual จูนคลื่นได้จากเมนูนี้เลย Pilot Tone นะครับ มีหน้าที่สำหรับปล่อยสัญญาณให้ตัวรับและตัวส่งทำการจับคู่กัน ในกรณีที่มีคลื่นสัญญาณรบกวนนะครับ ตัวนี้จะทำการตัดเสียงโดยทันที Limiter นะครับ เป็นการกำหนดเสียงไม่ให้ดังเกินกว่าที่เรากำหนดไว้ Volume Boost นะครับ ถ้าหากเราเพิ่มเสียงตรงนี้ยังไม่ดังพอ เราสามารถ boost เสียงเพิ่มได้จากเมนูนี้ครับ ถัดไปครับ แอล ซี ดี Contrast ก็คือเพิ่มความเข้มของหน้าจอ ต่อไปเป็น Engineer Mode นะครับ สุดท้ายคือ Reset นะครับโอเคครับ ในส่วนของถัดไปนะครับ จะเป็นของตัวส่งนะครับ หน้าตาลักษณะจะคล้ายๆกัน จะมีส่วนที่ต่างกันก็คือในบริเวณของด้านบนที่จะไม่มีในปุ่มของ Volume นะครับ จะเป็นปุ่ม Mute On และ Off ได้นะครับ เราสามารถสวิตช์ตรงนี้ได้ เดี๋ยวเราลองมาเปิดดูข้างในกันเลยดีกว่า จะมีปุ่ม On Off ตรงนี้ เมื่อเราเปิดแล้วนะครับ สังเกตลักษณะของหน้าจอนะครับ จะคล้ายๆกับตัวรับนะครับ แต่ในส่วนของตัวส่งนี้จะไม่มีในส่วนของช่องสัญญาณ อาร์ เอฟ นี้นะครับ แต่เหลือแต่บาร์ เอ เอฟ นะครับ จะบอกความดังเบาของเสียงนะครับ เราจะมาดูเมนูข้างในกันดีกว่า กดเซตหนึ่งครั้งนะครับ เราจะเจอเมนู sensitivity นะครับ ก็คือ sensitive ของไมค์นะครับ เราสามารถปรับเพิ่มลดเสียงโดยผ่านเมนูนี้ได้เลย เมนูถัดไปนะครับ เป็น frequency preset นะครับ เป็นลักษณะเหมือนกับตัวรับเลย เราต้องตั้งให้ตรงกันนะครับ ระหว่างตัวรับและตัวส่ง เพื่อให้เจ้าสองตัวนี้สามารถสื่อสารกันได้ ถัดไปนะครับ ตั้งชื่อเราสามารถตั้งชื่อเจ้าตัวรับและตัวส่งได้เหมือนกันนะครับ ในส่วนของเมนูถัดไปนะครับ Advanced นะครับ จะเป็นลักษณะคล้ายๆกับเจ้าตัวรับนะครับ แต่เราจะมีเพิ่มมาในเมนูของ Mute Mode Mute Mode เราสามารถปรับให้ปุ่มสวิตช์ด้านบนนี้ Mute นี้ให้กลายเป็น Mute เอ เอฟ หรือปิดไปเลยก็ได้ หรือทำการเปิดเป็น อาร์ เอฟ on off ได้ก็เช่นกันนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราประกอบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้นะครับไว้ติดกับกล้อง ส่วนตัวนี้ไว้ติดกับผมเอง เดี๋ยวเราจะไปทดสอบกันว่าหน้างานจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปชมกัน โอเคครับ ตอนนี้นะครับเรากำลังจะมาทดสอบเสียงนะครับ ตอนนี้ที่ทุกคนได้ยินอยู่นะครับ เป็นเสียงจากไมค์หัวกล้องนะครับ เดี๋ยวเราจะ test ให้ดูว่าตอนนี้ยังได้ยินแล้วเป็นยังไงนะครับ ว่าใช้จากไมค์หัวกล้อง แล้วด้านหลังเนี้ยก็จะมีเสียงรถอยู่ตลอดนะครับ ถ้าเรายิ่งอยู่ใกล้เสียงมันก็จะใกล้ เพราะว่าแหล่งกำเนิดเสียงมันอยู่ใกล้กับตัวรับนะครับ ตอนนี้เราก็ถอยออกมาเรื่อยๆ เสียง น่าจะเบาลงเรื่อยๆ เดี๋ยวเราจะลองสวิตช์ดูนะครับ มาใช้ไมค์ Sennheiser จี สี่ กันดูนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง ทดสอบ หนึ่ง สอง สาม สี่ เป็นยังไงกันบ้างครับ ตอนนี้ใช้ไมค์ Sennheiser จี สี่ นะครับ สังเกตว่าเสียงบรรยากาศรอบข้างลดลงนะครับ แล้วก็ได้ยินเสียงผมชัดขึ้นเนาะ เพราะว่าแหล่งกำเนิดเสียงอยู่ใกล้กับตัวรับมากขึ้น จากเดิมเราใช้ตรงเสียงหัวกล้อง ตอนนี้เราใช้เจ้าไมค์ grip ตัวนี้ เดี๋ยวลองจะลองเดินให้ดูนะครับว่าตอนนี้เสียงเป็นยังไงกันบ้าง โอเค ทดสอบนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ สังเกตนะครับ ตอนที่เราใช้ไมค์หัวกล้องนะครับ ลักษณะการเดินออกมาพูดอย่างนี้จะจะไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย แต่ตอนนี้เราใช้ไมค์ wireless ที่ติดกับตัวผมแล้ว ตัวรับเสียงจะติดอยู่กับแหล่งกำเนิดเสียงอยู่ตลอดนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะทดสอบระยะนะครับ การใช้งานจริงของเจ้าตัว จี สี่ นี้ว่าจากจุดรับและจุดส่งของมันจะได้ไกลประมาณไหนนะครับ ทดสอบนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ตอนนี้ผมทำการเดินมาเรื่อยๆ ถ้าจากจุดที่กล้องถืออยู่ตั้งอยู่น่าจะอยู่สักประมาณ ห้าสิบ เมตรได้ โอเคครับ เมื่อสักครู่นี้เราก็ทดสอบระยะ การใช้งานของเจ้าตัว Wireless Sennheiser จี สี่ นะครับ ซึ่งโดยสเปคนะครับเขาบอกว่าได้อยู่ประมาณ หนึ่งร้อย เมตร แต่เมื่อสักครู่นี้ที่เรา test กัน คาดว่าตัว Sennheiser จี สี่ เนี่ยครับก็ค่อนข้างจะครอบคลุมในระยะการใช้งานจริงนะครับของหลายๆคน ถ้าหากในพื้นที่งานนะครับเรามีคลื่นสัญญาณรบกวนค่อนข้างเยอะนะครับ เจ้า Sennheiser จี สี่ นี้นะครับมีฟังก์ชันตัวหนึ่งเป็น Auto Scan นะครับ สแกนหาคลื่นที่มีช่องว่างที่มีการรบกวนน้อยที่สุด เพื่อให้เหมาะสำหรับเราในการเลือกใช้ช่องสัญญาณนั้นๆครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการรีวิวและทดลองใช้ของ ไมค์ Sennheiser จี สี่ นี้นะครับ หากคนไหนนะครับสนใจติดต่อได้ที่เพชรสยามซาวผู้นำเข้า Sennheiser อย่างเป็นทางการสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ